ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของ อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพระสมเด็จ แท้ๆจากวัดระฆังนะครับเป็นพระของคุณกาญจนาภูนาคนะครับคุณกาญจนาภูนาคเจ้าของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นพระที่สวยงดงามเป็นพระแท้นะครับงดงามจริงๆครับเนื้อแกะ เนื้อออกสีเขียวนะครับ แก่น้ำว่านออกสีเขียวนะครับเป็นพระงดงามมากนะครับพระองค์นี้เป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์และพิมพ์หลวงสิทธิการนะครับแต่มีหลายองค์นะครับผมจะนำมาเสนอวันนี้และจะมีเบอร์โทรขึ้นที่หน้าจอนะครับเบอร์โทรขึ้นที่หน้าจอถึงของคุณกาญจนาภูนาคนะครับเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หก หก ห้า แปดนะครับโทรติดต่อท่านได้เลยนะพระองค์นี้เขา จะมีใบรับรองนะครับตอนนี้เขากำลังออกใบรับรองอยู่เป็นพระแท้นะแท้ระดับหนึ่งประเทศเลยนะพระองค์นี้นะครับระดับหนึ่งของประเทศเลยผมกล้ายืนยันเลยครับ เป็นพระของคุณ กาญจนาภูนาคนะครับเจ้าของพระนะครับเบอร์โทรของท่านขึ้นที่หน้าจอศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก ห้า แปดนะครับโทรติดต่อสอบถามท่านได้เลยพระองค์นี้เป็นพระหลักนะครับ เป็นพระหลักผมรับประกันเลยผมนำมาเสนอลงในเว็บไซต์ของอาจารย์หม้อนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันพระระดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับพระแท้ท่านใดสนใจโทรสอบถามได้นะครับ คุณกาญจนาภูนาคนะครับศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก ห้า แปดนะครับเบอร์โทรของท่านนะติดต่อท่านได้เลยครับ ถ้ามีคนรับสายครับโทรไปได้เลยนี่ผมนำมาลงมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าพระแท้นี่ดูครับอยู่ในกรอบนะในกรอบเงินแท้นะครับ เป็นพระหลักนะผมยืนยันพระหลักพระแท้ทุกองค์ทุกองค์นะครับนี่อีกองค์หนึ่งนะครับท่านดูดีมีสองสามองค์นะครับพระวันนี้ผมนำมาลงนะครับมีสองสามองค์ดูให้ดี องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เขาเรียกพิมพ์ใหญ่พิมพ์พิเศษนะครับเป็นพิมพ์พิเศษของวัดระฆังยุคต้นๆเลยนะครับ ยุคต้นๆของวัดระฆังนะครับ เราชมกันต่อนะครับชมกันต่อไปนะครับท่านดูพระนี่นี่อีกองค์หนึ่งนะครับอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวผมจะทำภาพไว้หน่อยตอนนี้นะครับทำภาพสไลด์ ผมนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมดูว่าพระแท้มันงดงามขนาดไหนนะครับดูเนื้อหาสาระนะครับพระชุดนี้ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่างดงามขนาดไหนผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน นี่อีกองค์หนึ่งนะครับนี่ก็เป็นพระแท้นะครับ รับประกันเลยพระเจ้าของพระนี่เขานำมาให้ผมลงครับลงในช่อง YouTube ของช่องของผมช่องอาจารย์หม้อนะครับ เป็นพระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจสอบถามท่านได้นะครับคุณกาญจนาภูนาคนะครับ ศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก ห้า แปดนะครับเบอร์ติดต่อท่านนะครับจะมีคนรับสายโทรสอบถามได้นะครับ ครับผมนำมาลงสามองค์นะครับวันนี้นะครับสามองค์มาแพร่ภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมมาพระแท้ๆนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับ ถ้าต้องการสอบถาม เบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับไม่ต้องโทรมาหาผมนะครับไม่ต้องโทรมาหาผมโทรไปหาเจ้าของพระได้เลยนะครับคุณกาญจนาภูนาคนะครับ ศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก ห้า แปดครับเบอร์ติดต่อท่านนะครับ เบอร์ติดต่อท่าน นี่งดงามนะครับนี่ดาวพระนี้เป็นพระแก่น้ำว่านนะครับไอ้เรื่อง แก่น้ำว่านก็เรียกเรียก